โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่กับเกมแนว กึ่งนิยายกึ่งเกมนะครับ เลือกทางเดินชีวิตด้วย ตนเองนะครับ อันนี้เป็นเกมกึ่งนิยายที่ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะ จริงๆช่วงนี้ก็ผมก็เข้าสู่วงการ นิยายมาละนะครับ ผมก็มีนิยายเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าทุกคน ติดตามทาง เว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เว็บไซต์อาจจะยังมีปัญหาอยู่นะ อาจจะเข้าไม่ค่อยได้ นะครับ แต่ผมมี นิยายของตัวเองนะ อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดู นะครับ แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เป็นเนื้อเรื่องนิยายของคนอื่นกัน ไม่รู้ว่าเขาจะแต่งออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นไปพร้อมกัน เอาเรื่องไหนดี เอาเรื่องแรกแล้วกัน นะครับ ไม่รู้จะเป็นลักษณะไหนนะ มาลองเล่นกันเลย แฟนหนุ่ม7วันนะครับ เป็นสตอรี่ ใครๆต่างก็มีความรักกันหมดยกเว้นคุณ แต่การที่ไปงานแต่งของพี่สาวโดยไม่มีคู่เดทไปด้วยนั้น มันก็คงจะไม่ได้ วิธีแก้ปัญหาก็คือแฟนหนุ่ม7วันยังไงล่ะ อ่านเนื้อเรื่องย่อๆเรียบร้อยพร้อมครับ บทที่1 Picture Perfect แฟนหนุ่มสุดฮอตคนใหม่ของคุณจะทำปฏิกิริยาอะไรเนี่ย เริ่มแล้วเหรอ ยังอ่านไม่จบเลยครับ พร้อมที่จะเล่นเรื่องแฟนหนุ่ม7วันหรือยัง หากลูกของคุณไปแล้วเริ่มกันเลย งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน อ่ะ นี่คือลูกของเราเหรอ เราเป็น ผู้หญิงเหรอ แล้วงั้นก็ต้องสวย เป็นสไตล์ อ้วนไป ต้องสวยๆหน่อย แล้วก็ ชุดอาจจะแบบไม่ต้องเป็นคุณหนูมาก ดู มีสไตล์ ผมแบบนี้สวยไหม ไม่ มันดูบ้านๆเกินไป นี่เลือกแค่เนี้ย เอานี้แล้วกัน อันนี้เลือกอะไร สีผิว สีผิวก็อาจจะขาวหน่อย ตัวละครเราสวยใช้ได้ ตั้งชื่อ อวตารของคุณ ตายแล้วเรียกว่าอะไรดีครับ ผมจะตั้งชื่อว่านิสาแล้วกัน มา โอเค นี่ในบ้านเราเหรอ นี่เหรอความรัก คุณนั่งลงบนโซฟาของแม่ พร้อมกับอ่านข้อความ โคดี้แฟนคนใหม่ของคุณส่งมา แฟนเราชื่อโคดี้ซะงั้น เราคิดถึงเธอนะเบเบ้อะไรวะเนี่ย กูเล่นอะไรวะเนี่ย หลังจากที่คุณอกหักมาหลายครั้ง ในที่สุดคุณก็รู้ว่าคุณจะได้พบรักแท้กับโคดี้แล้ว กูไม่ชอบมึงว่ะ เราก็คิดถึงตัวเองเหมือนกัน วันนี้ไปกินข้าวกลางวันด้วยกันไหม เราต้องทำเสียงด้วยใช่ไหม เยี่ยมไปเลย มารับทีนะ ได้เลยคนสวย เราเจอกันนะ ส่งที่อยู่มาให้เราที ส่งที่อยู่อะทำไงอะ รับเหรียญจากการดูโฆษณาขณะเล่นเกม ไม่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 เอาไม่เอา คุณพิมพ์ที่อยู่ไปบอกโคดี้ แต่ก่อนที่คุณจะพิมพ์บอกเขาว่าเนี่ยเป็นบ้านของแม่คุณ แอบบี้ หลานสาวของคุณก็ฉกมือถือจากคุณแล้ววิ่งหนีไป เอาชิป นี่ เอามันคืนมานะ หลานสาวตัวเล็กขนาดนี้เลยเหรอ คุณกำลังวิ่งไล่ตามเธอไป ในขณะที่เกส พี่สาวของคุณมานั่งลงข้างๆ แล้วก็ยื่น ตัวลูกที่เพิ่งเกิดให้กับคุณ นิสา คุณช่วยอุ้มเขาไว้สักพักได้ไหม ฉันเหนื่อยมากเลย แม่ง ตัวละครแฟน ตัวละครพี่ชื่อแบบฝรั่งหมดเลย เราตั้งซะแบบไทยเลย ตั้งว่านิสาโถย ทำไงดีครับ ถ้าจะกอดเด็กทารก จ่ายมา 330 ถ้าไม่แตะต้องเด็กทารกก็ ฟรี เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอ เราอยากแตะต้องนะ แต่เราเหรียญไม่พอ ไม่แตะต้องแล้วกัน คุณยื่นตัวเด็กทารกคืนให้เกตอย่างระมัดระวัง เฮ้ย เขาเป็นหลานของคุณนะรู้ไหม คุณสามารถอุ้มเขาได้นานๆครั้ง ลูกน้อยที่คุณต้องการที่จะจัดขึ้นโดยคุณ อะไรวะ โอ้ เขาต้องการให้ฉันกอดเขา ฉันปฏิเสธ ที่น่ารักอย่างนี้ได้เป็นยังไงเนี่ย ย้อนกลับไปแล้วกอดทารก แต่กอดก็ต้องเสียนะ <laughs> ใจร้ายมากเลยอะ อ่ะ กอดก็กอดวะ แน่นอน ไม่มีปัญหา ฉันรักเจ้าตัวน้อยนี่จะตาย หลานชายของคุณส่งเสียงอ้อแอ้ใส่คุณ มันทำให้คุณยิ้ม คุณดีกับเขามาก เขาไม่เคยประพฤติตัวดีกับฉัน หรือพ่อของเขาเลย ฮ่าๆ นั่นเป็นเพราะฉันเป็นป้าที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไม่ใช่คุณน่ารักน่ารักน้อยๆ น้อยๆ อะไรวะ คุณจี้ทารกเบาๆ และเขาก็หัวเราะคิกคักดัง ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น คุณจะเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมสักวัน โอ้ ช้าลง ชิส คุณทั้งสองคนมองดู การรวมญาติอันโกลาหล พวกเราจำเป็นต้องถ่ายรูปครอบครัวในวันนี้ไว้ด้วยเหรอ ฉันมีเรื่องต้องไปทำเหมือนกันนะรู้ไหม ถ้าเรื่องที่ว่าคือการดูหนังออนไลน์แบบมาราธอนก็เก็บไว้ทีหลังได้ไหม คุณส่งเสียงโอดครวญตอนที่ลีอา น้องสาวของคุณเดินมากับเลียม แฟนหนุ่มนักบินของเธอ พวกเขาเป็นคู่รักที่ตัวติดกันมากที่สุด นิสา เธอก็รู้ว่าเลียมอ่ะ เขาว่างแค่ช่วงสุดสัปดาห์ แล้ววันจันทร์เขาก็ต้องออกบินแล้ว เราเองก็ไม่ได้อยากไปเลยนะที่รัก แต่เราไม่ได้อยากอยู่ห่างจากเธอเลยอะ พวกเขาสองคน จูบกันอย่างไม่อายสายตาใคร คุณเห็นแล้วก็เริ่มหน้าแดง พวกเขาถอยห่างแล้วก็ยิ้มให้กันในขณะที่คุณกลอกตา ใครก็ได้บอกฉันที ทำไมพวกเราต้องมาถ่ายรูปครอบครัวด้วย มันช่างโบราณมากๆ ไม่เอาน่านิสา เป็นเพียงแค่เธอยังไม่มีแฟนมาถ่ายรูปด้วย มันก็ไม่ได้แปลว่าพวกเรา ไม่ควรทำตามประเพณีเดิมนะ มึงอย่ามาพูดประเพณีเดิมกับกู พวกมึงแต่ละตัวไม่มีใครชื่อไทยกันเลย คุณกรอกตา คุณกรอกตาอย่ากรอกสิบะโถย คุณกรอกตาครอบครัว ของคุณรู้ดีเกี่ยวกับโชคร้ายด้านความสัมพันธ์ของคุณ มันไม่เหมือนเดิมแล้วเถอะ ฉันมีคนคบแล้วด้วยซ้ำนะตอนเนี้ย พี่สาวและน้องสาวของคุณต่างส่ง เสียงตกใจอย่างสมานฉันท์ ไม่มีทาง ฉันรู้จักเขาไหม เขาทำงานอะไร ฉันจะไม่บอกอะไรกับพวกเธอทั้งนั้น ขอตัวไปเตรียมถ่ายรูปก่อนแล้วนะ คุณยิ้มมุมปากแล้วก็เดินออกไปด้วยความดีใจที่โชคร้ายๆด้านความสัมพันธ์ของคุณนั้นได้จบลงไปแล้ว ห้องนอนเลยเหรอ กลับมาที่ห้องของคุณ คุณรีบไปอาบน้ำแล้วเดินมา เปิดประตูเสื้อผ้า ฉันต้องแต่งตัวให้ดูสวยๆเกี่ยวกับการถ่ายรูปครอบครัว อีกไม่นาน โคดี้ก็จะมารับฉันแล้วด้วย ฉันต้องแต่งตัวให้ดูน่าทึ่งเข้าไว้เพื่อเขา ฉันจะใส่ชุดไหนดี มีชุดให้เลือกด้วยเหรอ ชุดเหรอ มันก็ต้องแบบ มันต้องนิดนึงอ่ะ ต้องโชว์นิดนึง แล้วเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะ มีเปลี่ยนไหม เปลี่ยนทรงผม ไม่เปลี่ยนสิ จะเปลี่ยนทำไมอะนะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ชุดนี้จ่ายด้วยการดู3โฆษณา เอาอีกแล้วเหรอ 3โฆษณา ได้ จัดไป โอเค แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ฉันใส่ชุดนี้แล้วดูดีมาก โคดี้จะต้องชอบลุคนี้อย่างแน่นอน จริงเหรอ จริงแหละ เราอุตส่าห์เลือกให้ หลังจากที่พร้อมแล้วคุณก็กลับลงไปข้างล่าง สมาชิกทุกคนในครอบครัวของคุณ พร้อมที่จะมาถ่ายรูปกันแล้ว นิสา ฉันชอบชุดของเธอนะ ใช่ไหมดูสวยมากเลย นิสา คุณยิ้มให้พวกเขาอย่างสง่างาม และก็รู้สึกดีที่คุณได้พยายาม กูพยายาม เออใช่ กูพยายามดูโฆษณาหลายรอบมาก ในขณะที่แซนดรา แม่ของคุณกำลังจัดตำแหน่งให้ทุกคนอยู่นั้น กิ่งประตูก็ดังขึ้น คุณเปิดประตูและรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ได้เจอกับโคดี้ ไปกันเถอะที่รัก อย่ามากันแนะกันแหนกับกูนะ โคดี้จูบคุณในขณะที่ครอบครัวของคุณยืนมอง เอากันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ รอเดี๋ยว นี่เธอไม่ได้โกหกจริงๆเหรอ นิสา เธอมีแฟนแล้วเหรอ เออ ใช่ เขาชื่อโคดี้ แล้วก็อะไร แม่ของคุณดึงตัวโคดี้ผู้ดูสับสนเข้ามาในบ้านด้วยความตื่นเต้น นิสาไม่เห็นบอกพวกเราเลยว่าแฟนของลูกจะมาร่วมถ่ายรูปกับพวกเราด้วย เยี่ยมไปเลยนี่มันครอบครัวที่ไหนวะเนี่ย สวัสดีอาโคดี้ ลุงรักนะนิสาใช่ไหม อะไรนะรักแล้วทำไมเธอเรียกฉันว่าอา โคดี้หันมากระซิบกับคุณ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราไม่เห็นรู้เลยว่า เธอจะพาเรามาเจอกับครอบครัว ฉันลืมบอกไปว่านี่คือบ้านของฉัน ฉันแค่อยากให้นายมารับจากที่นี่ ไม่ได้อยากจะให้นายมาเจอกับครอบครัว โคดี้มองดูคุณอย่างกับว่าเขาไม่เชื่อคำพูดของคุณเลยสักนิด เธอแน่ใจใช่ไหม เพราะว่าพวกเราคุยกันแล้วนะว่าพวกเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มึงจู่โจมกูตั้งแต่หน้าประตูเลยนะ เกสลีอาและเซนด้าเริ่มลุกคำถามกับเขาในขณะที่คุณพยายามช่วยเขาเอาไว้ ช่างถ่ายรูปเริ่มดูไม่พอใจแล้วนะ พวกเรามาถ่ายรูปกันเลยดีกว่า แม่ของคุณจัดตำแหน่งให้คุณกับโคดี้ยืนอยู่ตรงกลางเฟรม พอดีและไม่นานช่างภาพก็ถ่ายรูปให้พวกคุณ หลังจากเสร็จสิ้น โคดี้ผู้ดูไม่สบายใจก็พาคุณออกข้างนอกทันที ฟังนะนิสา นี่มันมากเกินไป เราไม่ได้กำลังมองหาอะไรจริงจัง พูดเรื่องอะไร ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ พวกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ ขอโทษนะนิสา เราคิดว่าพวกเราคงไม่เหมาะสมกัน เดี๋ยว เขายิ้มให้คุณด้วยความรู้สึกเสียใจ ก่อนที่จะเดินออกไป คุณหันกลับไปหาครอบครัว ด้วยความโมโห แค่นี้มึงก็โกรธเหรอ มันใช่เหรอ โคดี้บอกโลกฉันแล้ว ทุย โคดี้บอกเลิกฉันแล้ว ทุกคนพอใจหรือยัง ทุกคนช่วยเลิกยุ่งกับความรักของฉันได้หรือยัง พวกเราแค่ดีใจ ที่ลูกได้เจอกับใครสักคน โอ้ หนูกำลังจะได้ไปเจอกับใครสักคนหนึ่ง และบาร์เทนเดอร์ไง ขอหาอะไรไปดื่มก่อนนะ โดนบอกเลิกเฉยเลย ด้วยเหตุผลที่งี่เง่ามาก นี่มันนิยายอะไรวะเนี่ย คุณเดินออกมาด้วยความโมโห และไม่นานก็มาเจอบาร์ในละแวกบ้าน ชื่อว่าบ้านเรือนกระจก อ้าวมาชื่อไทยซะละ คุณนั่งลงในบาร์แล้วก็โบกมือเรียกจาเล็ตผู้เป็นบาร์เทน ทำไมวันนี้มาแต่เช้าเลย ปกติแล้วคุณไม่ใช่คนชอบดื่มเวลากลางวันนี่นะ การถูกบอกเลิกมันทำให้เป็นแบบนี้แหละ อาเมน ใครพูด คุณหันไปมองหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่นั่งข้างหลังคุณ หนุ่มหล่อ กูไม่ชอบแขกนะเว้ยเฮ้ย มาซะหน้าแขกเลย ฉันไม่อยากหยุดจ้องมองเขาเลย นี่เขาเสกมนต์อะไรใส่ฉันวะเนี่ย แต่ว่าทำไมเขาถึงดูเศร้าๆ คุณเองก็เพิ่งจะถูกบอกเลิกมาเหมือนกันเหรอ ผู้ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างเศร้าๆ แล้วเขาก็กระดกเครื่องดื่มของเขา แต่คงไม่มีทางแย่ไปกว่าฉันหรอก พนันเลยว่าแฟนของคุณคงไม่มีทางบอกเลิกกับคุณต่อหน้าครอบครัวของคุณในวันถ่ายรูปครอบครัว เขาหยิบแหวนออกมาจากในกระเป๋าและวางบนเคาน์เตอร์บาร์ ผมถูกบอกเลิกตอนขอเธอแต่งงาน คุณพูดไม่ออกไปชั่วขณะ ว้าว โอเค คุณชนะ อะไรวะ อะไรคือว้าว โอเค คุณชนะวะ มีเสียงหัวเราะด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะดูเศร้า แต่ก็ยังหัวเราะเสียงดัง ชนะงานนี้ผมได้รางวัลอะไรไหม เขาเพิ่งผ่านเรื่องแย่ๆมา แต่เขายังทำตัวน่าเอ็นดูมากเลย อย่างน้อยฉันก็น่าจะซื้อเครื่องดื่มเลี้ยงเขาสักหน่อย มันใช่วะ ถ้าจะซื้อก็ต้อง 390 คำใบ้คือคุณจะทำให้เขามีรอยยิ้ม นี่มันเกมเด็กสร้างหรือไงวะเนี่ย เหมือนมีตัวให้กูเลือก แต่ก็เหมือนบังคับให้กูเลือก <laughs> แล้วจะให้ตัวเลือกกูมาทำไมวะ โอ้ย โอ้โห รอบนี้เดี๋ยวนะ ดูโฆษณา4 ครั้งเลยเหรอ ให้ฉันเลี้ยงเครื่องดื่มคุณหน่อยไหม ฮ่าๆ ดีเลย ไม่ปฏิเสธ คุณเรียกเจเลตมาสั่งเครื่องดื่ม2แก้ว จินโทนิก เครื่องดื่มรสเผ็ดร้อนใส่น้ำแข็ง มิโมซา ส้มสีเลือด ค็อกเทลไวน์ซ่า และน้ำส้มคั้น อ๋อ ต้องเลือกเหรอ มีอะไรอีก จินโนเทค เครื่องจินนจินโทนิก เครื่องดื่มรสเผ็ดร้อนใส่น้ำแข็ง ก็2แก้วไงถูกแล้วไง ใช่แล้วไงต่อ ชีวิตรักของพวกเรามันอาจจะห่วย แต่เรื่องเครื่องดื่มของพวกเราต้องดีที่สุด เป็นคำพูดที่ฉลาดที่ผมที่เคยได้ยินมาในวันนี้เลย เจเล็ตทำเครื่องดื่มให้พวกคุณ และคุณกับเพื่อนก็นั่งดริงคนใหม่ของคุณและชนแก้วกัน มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวแฟนเก่า ขอให้พวกเราไม่ต้องอกหักกันอีก ทั้งคู่ต่างหัวเราะแล้วก็ดื่ม เมื่อนานทั้งคู่ก็ดื่มกันอย่างไม่บันยะบันยัง แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องชีวิตแย่ๆไปด้วยกัน นี่กลายเป็นช่วงบ่ายที่สนุกสนานอย่างไม่คาดคิดจริงๆ ในวันที่พวกเราถูกทิ้งด้วยกัน จู่ๆ เขาก็ยิ่งให้คุณอย่างมีเสน่ห์ จนมันทำให้หัวใจของคุณเต้นเร็ว ผมขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหม แน่นอน ใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ เขาหยิบมือถือของเขาออกมา และคุณก็บอกเบอร์เขา เขาลองกดโทรดู แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ คุณบอกเบอร์ผมถูกหรือเปล่าเนี่ย หรือนี่คุณให้เบอร์ปลอมกับผมเหรอเนี่ย โอ้ไม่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  เขาคิดว่าฉันพยายามหลบหน้าเขาด้วยการให้เบอร์ปลอม ฉันต้องรีบอธิบายเดี๋ยวนี้ เสียเหรียญอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย กับตัวละครที่ มีความ ไม่รู้สิ ผมคาดหวังไว้สูง <laughs> มากนึกว่าจะเป็นบท แบบ ละคร หรือนิยายที่แบบ แต่ว่านี่มันอะไรวะเนี่ย มันง่ายเกินไปมากเลย มันง่ายเกินไปใช่ไหม โอเค ในเมื่อเราได้เล่นแล้ว ก็สานต่อกันให้มันจบแล้วกันเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ EP นี้แน่นอนนะฮะ ไว้เจอกันใน EP 2 นะครับ สำหรับ EP นี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบายครับ